สบายดีสบายดีเด้อ FC เบิดทุกคนเนาะสบายดี ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะ มื้อนี้ก็สาวแพงมี โอกาสได้มา วัดพระธาตุโพนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมาแต่ธุระก็เลย แหวหวายแหวกราบเลยเนาะ อันน่ะป้าเม้าเข้าไปเลย คนบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ เมื่อนี้โออากาศเนาะพี่น้องอากาศร้อนเนาะเมื่อนี้มีแดดแน่ ต้นตาลต้นนี้โอ้โห ต้นตาลพี่น้องโอ้ยคืออ้วนปลูกไปตาสั่งแล้วนี่ อ้วนอะไร ใครไม่ว่าเตี้ยเลยสำเนียงพ่อจะปลูกอยู่ แล้วมันบัดสูงเนาะพี่น้องเนาะสูงขึ้นสูงขึ้น หลังจากออกจากวัดก็สิเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเดินทางไปทางใดก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเม้าซื้อบอนเก่าอีกแล้วนี่
ก่อน
ป้าเม้า ซื้อยังบ่ซื้อหนูคือเก่า ซื้อหนูคือเก่า
คือเก่าซื้อน้ำแม่ค้าคนเก่า
เออแม่ค้าคนเก่า
เก่าเจ้าเดิม
นก
ว้าวแพงไม่ต้องเจ็บนะ
มักบวบบ่นะ
ไปนี่มันเปื้อนทั้งนั้น
อันนี้มักบวบนะไปถามดูมัดเท่าไดก็
มักบวบอยู่อันนั้นนี่
อยู่ไส
นี่เฮือนน่ะ
ปรุงแล้ว
ลูกม่วงนะให้บ่บ่จะแต่
ผัดเผ็ดกบ อิหยัง
งามใด
ปลาเซ่
ปลาเซ่นะ ปลาเซ่งามๆทั้งไงทั้ง
ปลาโถเขาเอิ้นหนูอีหยังอันนี้เนาะ
ลูกหกจ้ะ
หนูผูกใหญ่อะไรหรอ หนูผูก
แซ่บใดมันใดหักบัวน่ะมีแต่น้ำมัน หนูเขาจะยิ่งมาแต่ส่ง
มันก็แซ่บพอแหละมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ซีนล้วนๆ
หนูเด้อหนูเด้อ
ไปซื้อหยังนอน โอ้ยผักบัวงคือบ่ไปเก็บอันนั้นปลาดำ บำรุงสมอง
ตู้เด้ค่ะ
สมควรซื้อผักอีตู่นี่ จะแม่นปลูกมีแต่ตาย
เออ
โอ้ หมากแตงขาว
หน่วย 2,000 ซื้อซอยแน่ เป็นกองนี่ก็ 5,000
หน่วยละ 2,000
แตงขาวหวาน
อันนั้นหมากบวบหอม เอาหยังเนาะบาดนี้ เอาหมากแตงนี่บ่เนาะ ป้าเม้า เอาบ่หมากแตงนี่ ซื้อแน่
เอาเท่าใด
เอาตัวกอง 5,000 นะ
เอาจักกอง
เอากองหนึ่ง
5,000 แล้วปลูกเองบ่
หากินยากเด้อ 5,000 มีแต่ 10 เด้อ เดี๋ยวนี้
อ่อนๆ มันอ่อนแน่เนี่ย อ่อน หน่วยใหญ่มันส่ำขา
อีหลีติ หน่วยใหญ่ส่ำขา
ใส่ ใส่ เปลี่ยนแน่ เอาเปลี่ยนให้แน่
หน่วยใหญ่ส่ำขา ป้าเม้า
หน่วยใหญ่มันส่ำขา
อยากเห็นเด้เนาะ หมากแตงกวาหน่วยส่ำขา
อันนี้ก็คือหน่วยหามา
มาฮอดนี่ป้าเม้ามาฮอด กุ้ง เจ้าเก่าเจ้าเดิมว่าซะ
แก้เสื้อใส่เลย มาเจอเจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นหยังจะแก้เสื้อใส่ เบิดโต แม่นอยู่บ่ เบิดโตก่อนสิมาฮอดแม่ค้า
กุ้งสดพี่น้อง กุ้งเต้น ซองกะ 35 บ่
ลดบ่ได้ยอมนะเอ้ย
มีการย้อมอีก
ใส่นะกะเปิดสิได้ยากยาก
เอากระชามนึง
ตุ่มกะแพง
นี่ เอาซ้ำ ได้อาหารเหมือนเดิม ได้อัน
นี่เด้ เอื้อย หนูเอาไว้ป่นกินมื้ออื่น เมื่อแลงนี่ก้อยกุ้งแล้วก็กับปิ้งปลาสลิด
อุ๊ย มีกำลังใจ มีกำลังใจอีกหนึ่งยุค โอ้ย ขอบใจเด้อแม่เด้อ กำลังใจมา
ขอบใจ
เทื่อหน้าสิมาแวะซื้อ
อันกับอันนั้นนะเพิ่นนะ ผู้เสื้อขาวนะ ซื้อตลอด บ่มีผ่านได้
ติดเสน่ห์เพิ่น
ว่าพื้นนี่ เสื้อขาวนี่ ผ่านบ่ได้จักเทื่อ เสียโตให้เพิ่นกู้เทื่อ
หยุดอยู่
ตั้งแต่ขายตั๊กแตนแต่ชั้นเทิงพู้น
แม่น
แพงอยากอยู่ประกาศ
แม่น
มันมีตั๊กแตนปีนี้นะ บ่มี มันมีหลายหลาย ปีนี้มีเด็กน้อย แพงอยากอยู่
กินเด้อแตนปีนี้
มัดละพันบ่ เอ้า อยากได้ก็ซื้อเฮ้ย ขนาดข่อยอยู่เฮือนมีข่อยยังซื้ออันนี้ เบิ่งดู เอ้ย แม่ค้าว่ากินแล้วตดดี
อันนี้บ้านข่อยเอิ้นผักกาดตด ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ผักกาดหิน กินแล้วมันระบายดีเพิ่นว่า
คือมันระบายได้แล้ว ได้แล้วบ่หอยนะ
เอาไปเด้ออีแม่
ได้แล้วบ่หอยนะ
เอาใส่กันก่อน เดี๋ยวสิลืมแนวป่น อาหาร ปลาค่อเด้อ เก็บเด้อ ทั้งกบทั้งปลาค่อเด้อ เรียก
แม่นแล้วอยู่พุ่นอะไรนี่
กุ้งจะมาใสงามแท้
กุ้งห้วยหรือกุ้งเซ
อันพาย
กุ้งพายใหญ่
พายใหญ่ พาย
พายห้อง
เป็นห้อง บ่ได้นาน คัน แล้วก็น้ำไหลมันก็ล้น
พายเป็นห้อง
เป็นห้องแล้วห้องห้วย เป็นห้องห้วย เป็นห้องห้วยแล้วมันนี่ว่าป้านเป็นคัน เป็นคัน มันหักล้นไปเรื่อยๆ
ปลาแดก ปลาแดกตอน อุ้ย จ้ำกินได้เนาะ หมากพริกดิบ
คักอะดิ บุญนำกัน
แพงไปเมือนะ
ไปเมือ เมือ เมือ ผู้หิวข้าวก็พอหิว
นี่นะ ของมันได้อาหารถืกใจก็
อยู่เฮือนก็ยังเลยเนาะ ปลาแดกนะ อยู่เฮือนก็ยัง
อาหารถืกใจนะ หนู ไปกินมานะ หนูกับกุ้งนี่เด้ อาหารถืกใจ
ไป เมือ เพื่อสิเมือฮอดพอดีตะเว็นตก ไป
พอดีปลาแดกตัวสีเลือด
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เดินทางมาฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดคนหล่อก็ต้อนฮับ กินหยังอันน่ะ
อันของข่อยน่ะมันบ่แล้ว เพราะว่า
สบายดีแล้วลูก
แม่เฮือนตายเด้
สบายดี
ต้องขึ้นหัวใหม่
สบายดี สบายดี
ต้องเปลี่ยนหัวใหม่
มาก็เคยเฒ่ากับฮับต้อนเมียเนาะพี่น้อง ฮับต้อนเพิ่นก็บอกว่า เอาปลามาปิ้งเฮ้ย ว่าซะ ก็เอามา ปลาดังไฟ ขี้เถ้า ขี้เถ้าเริ่มเต็มแล้ว ขี้เถ้านี่ตักไปใส่เหง้าหมาก เหง้าหมากพร้าวเนาะพี่น้อง เฮ้ยเฒ่า
สวัสดีพี่น้อง กำลังเซาะเก็บปลาสลิด
อ้าว เซาะแต่เฮ้ย
ก็เคยเห็นปลาสลิดอยู่ประเทศลาว
ซื้อปลาสลิดมาพี่น้อง มันคือกันอยู่เฮ้ยกับอยู่ไทย
เออ คือกันนั่นแหละ ปลากระเดือดใหญ่
มันมีเกล็ดเนี่ยไหนแต่เฮ้ย
เก็ด เก็ดปลาปลาเค็ง
บ่แม่นที่ปลาสลิดมันเป็นเกล็ดน้อยๆตัวเขาเซาะออกนะ
อันนั้นเขาก็ออกจนเมด เก็ดน้อยแล้วเนี่ย นี่นะเวลาซอกมันก็เนียน
ปิ้งเอาบ่เฮ้ย
นี่นะมัน ไม่เห็นอะไรจ้ะ ต้มเอาบ่หรืออะไร
บ่เลวปิ้งเอา
เนี่ย
คือเอาเกล็ดมันออกสิปิ้ง
บ่ออกก็บ่แซ่บแหละ
ปลา
ใครไปกินทั้งเกล็ดมัน
เอาดูปลา
เสียเวลา มันแย่จะหน่อยมันแกะเกล็ด มันอยากกินหนังอยากกินเกล็ดนี่จังแม่นหยัง ก็ต้องซอกเกล็ดออก
อ้าวข้อยก็บ่เคยกินปลาสลิดข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะเคยกินแต่แบบนี้ปลาสลิด
มันเป็นปลานิลเผา
แหน่ถีบยังลงไปนะ
น่ะขนมเลย เอามาขนมมา
อาหารแรงเนาะพี่น้อง
ปลาเผายังบ่ออกอันนี้เขาบ่ได้เผาเขายาก เรียกปลาพริก
อย่าเฮ็ดป้าป้าป้า ไปมันสิไฟใหม่เอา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 นี่นี่ไปไปเอาญาติ นั่น ญาตินั่น เป็นแนวใด เอามะพร้าวไผ่เฮ้ยในกระสอบนี่ ยังบ่ทันมาเอาบ่
อาศัยอยู่โคราช ไผมาขอเป็นเพื่อนกูนี่
ป้าเมา เป็นไงคะวันนี้
โอ้ยข่อยละเหย้าหน้าข่อยจนหมาดเบิด สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผมข่อยก็จนเป็นตังแม่นะข่อยก็จนเป็น ไปสิว่านี่ใด ตากลมเบิดบื้อเบิดเว้นทั้งแดดทั้งลมหมวกบ่มี ลืมถือหมวก
สาวแพงพาอ่อมโลกพี่น้อง
จากบ้านน้ำมง ตรงไป
อำเภอ จากอำเภอ
อันผีไปซ้ายขยองผี สัตว์บ้าโถ
จากอำเภอแล้วไปบ้านโพนจาก
ฮอดเมือง
บ้านโพนแล้วเขาอำเภออีกอำเภอสองอำเภอได้เมื่อนี่นะ ป้าไปสองอำเภอ
ไอ้เมืองไซภูทองมาต่อเมืองสงขลามันอยู่คนละที่ไป
อืม
เมืองอันไซภูทองไปทางตะเวนตก เมืองสงขลาไปทางตะเวนขึ้นทางน้ำเซ่พี่เออ จะเป็นลม ค่อยเมื่อย
จะไปยังป้าเม้าไปอำเภอสองอำเภอจะไปยัง
ไม่เขาก็มีเวียกตัวสั่งมา
มีเวียกบ่
แม่นเดียวนั่นน่ะข่อยก็ได้อีหยังมา
นึกว่าเจ้าไปแจ้งเกิด
โอ้ยก็แน่นอนล่ะเนาะ
<laughs>
จักสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
ติดตามชมติดตามลุ้นเนาะว่าสิเป็นจังได ผลมันบ่ทันออกมาตอนนี้แต่ว่าไปเลย
โดย
ก็สิข่าวให้พี่น้องฟังดอกมันอีหยังกะ
คล้ายๆไปแจ้งเกิดนั่นแหละเนาะพี่น้อง แจ้งเกิดแล้วแจ้งเกิดอีกเนาะ มันเก่าแล้วก็แจ้งเกิดใหม่ ดอกไซเฮินพี่น้องงาม อีหยังพวงเดียวเนี่ยเอ้ย เป็นดอกนี่นับได้แหละเป็นร้อยดอกเลย เฮาเงืดมันว่ามันออกมาได้จังไดอันนี้นะ บ่ อันซ่อมเก่านี่นะออกแล้วเน่าเน่าแล้วออกอยู่ มาฮอนนี่ก็ขอจบคลิปกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อสบายดีสบายดีอี โอ้ยอียังหายนิบหูอีโอ้ย แต่สั่งแท้ หันมาหันมาบัดนี้หันมา นี่อีหยังติดแก้มนี่นี่ เนี่ย แบะ เนี่ย อ่ะสบายดีก่อน ถู ถูอ่ะว้าวขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ขอบ ห้องบาดูค่ะบาดู
บาบา
บา
บาบา
บาไปห้องป่าป้า